ยอ่ะ
ตอนนี้มาถึงทุ่งแสลงหลวงแล้วครับ อาบน้ำอาบท่า
ไปเอาน้ำเปียกใส่ดีกว่า
มีห้องน้ำฮะห้องน้ำสะอาดดี ตอนนี้ก็กำลังฮะกำลัง
นี่เลยนี่
นี่ทำกับข้าวปลา
นี่นี่หมอช้าง
นี่
นี่
ใช่
ตัวนำเลย
ใช่ กำลังกำลัง
ดีไม่ดีก็ว่าคนนำทีมนะครับ
ทำ ทำกับข้าวปลานี่คนนำทีม
ผมโทษผมไม่ได้ตามมาเองนะ
อ๋อ
ที่อื่นเยอะแยะไม่มากัน
อ่า หวิดแล้วหวิดแล้วหวิดกลับบ้านคนหนึ่งแล้ว หวิดแล้ว
หลงทิศ
ร่วมไป ร่วมไป
หวิดแล้ว
เกือบไปแล้ว
ใช่
ร่วมไป
เนี่ยเดี๋ยวเราจะเข้าไปนอนนู่นนะข้างในสวนสนนะ ให้เตรียมกับข้าวให้เรียบร้อยก่อน ตอนนี้ก็ จะเข้าด่านนะ ด่านเลี้ยวไป สวนสนข้างใน
เอาบังกันนั่นนะภาษา ภาษาไม่คนนี้แล้ว
โม่โม่ ตอนนี้ ก็ไปนอนนะทุ่งนางพญา นี่ตะวันก็จะตกแล้วฮะ ทุ่งนางพญาเราสวยมากช่วงนี้ ทิวสน ต้นสนสวยมาก
นอนนี่แหละ อืมได้ละ ขนาดกาแฟก็ไปแก้วหนึ่งเมื่อกี้ยังไม่มีไม่อยู่ เครือเครือ หมดแรง
นี่เขาไปไหนกันหมดเนี่ย ยาย ยายเขาไปกันไหนกันหมดไม่รู้
ไม่รู้
นี่ไป
นี่ถึงแล้วฮะเดี๋ยวกางเต็นท์
จอดตรงไหน
เสียไปนี้ได้มาเนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยว
ยาวของตรงฮะ
ตรงนี้ไงเดี๋ยวก่อไฟเนี้ย ตั้งมันนี่มาแล้ว
หาที่กางเต็นท์หาที่วางกับข้าว
ไม่เสีย
โอ้โหเป็นไงครับ เมืองในหมอก
เดิมครับเหมือนเดิม
โอ้โหแวบจริงๆแวบจริงๆอ่าเที่ยวนี้มาน้อยหน่อยนะฮะ
คือพลัง
ฮะเที่ยวนี้มาน้อยหน่อย
เที่ยวนี้ทิปทิปคนนี้
อ่า
ทิปคนนี้ทิปหมอช้างทิปหมอช้าง
น้อยหน่อยน้อยหน่อยสี่คันสี่คัน
ต้องถามเจ้าของทริปว่าทำไมมาน้อย
ใช่ เพราะไม่มีใครเขาเล่นด้วยแล้ว
ก็เริ่มรู้ไง
รายการทอดเยอะทอดปลาด้วยป่ะ
เต็นท์พี่ยงนี่เต็นท์ลาว นี่เต็นท์คุณโอ ตอนนี้จะเผา
นี่
จะเผาป่าฮะจะเผาป่า ตอนนี้จะเผาป่าครับอ่าจะเผาป่า
มีกระดูกอ่อนมาไม่ใช่หรอ
ก็มีมาสิ ทำไมจะทำอะไรกินนะ
กระดูกอ่อนมันก็มีแต่ทอดอย่างเดียวตัวจะทำอะไร
เดี๋ยว ตอนนี้ก็สุมไฟฮะตอนเช้าเช้า
ตามไป
ตัวเนี้ยตัวเนี้ย
อากาศมันเย็นเลยสุมไฟสักหน่อย
เดี๋ยวจะว่ามันไม่เย็น
ป้าอยู่หนาวมา ป้า ป้าป้า
ชอบไฟจ้า
ป้าอยู่น้ำมา อยู่น้ำมา
เดี๋ยวจะหาว่า
กินกันไว้ต้องมาคืนนะเนี่ย ดูนะขี้เหล้ากินก็ต้องมาคืนไม่ยอมเก็บกันเลย
กลับไปก่อนด้วย
เก็บตอนเช้า
ไว้ตู้หนาวเนอะมันจะหนาวมาก
หนาวนี่นะโอ้โห
แต่มันก็
เอ้ย
สิบห้าสิบหก
เป็นอะไร
ทีนี้ลมมันไม่มีอ่ะถึงไม่หนาว เนี่ยเนี่ยคืนจะต่อไปเนี่ยจะเจอลมละเพราะภูเขา
ไปกินกาแฟ
เขาสูงไงแต่เจอลมกันหน่อย
เนี่ยขนมปัง
กาแฟไม่เคยกินแหละ ไม่ต้องมีกับแก้ม
ขนมแก้ม หาปลาตั้งโกแทน
เฮ้ย
คือนอนอยู่เนี่ย รอบ
ไปพาฝัน
ไปเตรียมตัวไปโรงเรียนได้แล้ว แต่งตัวไปโรงเรียนได้แล้ว
ทัศน์ต้นสนสวย
ไงยายฝันกระเจิง
ปิดนะ
รถโรงเรียนจะมารับแล้ว
ไม่เอา
ขากลับเดินทางกลับ ออกจาก ที่นอนเมื่อคืน แถวนี้ก็ยังเป็นป่าดีฮะสมบูรณ์
เรียอะไร
เนอะ ก็เนี่ย ไอ้ไอ้ไอ้ที่ทำการที่เราเนาะไปอาบน้ำอ่ะ
ยัง หนึ่งสอง
ทุ่งทุ่งแสลงหลวงฮะ
ครั้งที่สามแล้วที่มา
พี่อยากมาอยู่ไกลพี่น้องจัง
หนึ่งสอง
นี่น้ำตกสีดิบครับ คืนนี้มาน้ำตกน้อยน้ำน้อยหน่อยฮะ ตัวเล็ก
มองฟ้าพี่มองฟ้าฟ้าถ่ายรูป